สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แอนอรดีแฟนเพจค่ะ มื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยแสดงอยู่บ้าน กระนวนค่ะ วัดพระเจ้าใหญ่ อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น วัดพระเจ้าใหญ่ที่ พี่น้องอยู่ทางนี้ให้เคารพนับถือแล้วก็ถือว่าเป็นศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตั้งแต่แอนใหญ่ขึ้นมาก็ได้ มากราบมาไหว้เพิ่นเป็นประจำแล้วก็ นับถือขอพร ขอบพระคุณนะคะ ก็ ถอดสายน้ำเกลือตอนประมาณห้าโมง ห้าโมงกว่าๆค่ะ ในในระหว่างที่เข้าน้ำเกลืออยู่ก็มีการฉีดยากันไปคนละรอบสองรอบเหมือนกัน ฉีดยาแล้วก็กินยา ตื่นมากินข้าวแล้วก็กินยา ตื่นมากินข้าวแล้วก็กินยานะคะ คือ สิบอกว่านักมันก็นักอยู่ สิบอกว่า มันอ่าบ่ได้เป็นอีหยังหลายกะกะบ่ได้เป็นอีหยังหลายค่ะ แต่ก็แค่มีไข้แต่พี่บอยนี่คือไข้สูงมาหลายวัน หลายวันมาก ตั้งแต่ตั้งแต่วันที่ไปเชียงคานกับแอนนั้นก็คือไข้สูงมาตลอด คือตัวร้อนไข้สูงมาตลอด แต่เราก็กินยาแก้ปวด กินยาพาราแล้วก็ได้ฉีดยาบ้าง แต่ก็คืออาจจะไม่ตรงอาการเนาะบ่ได้ตรงอาการแล้วที่นี่ก็เลยแบบ มันก็บ่ได้ดีขึ้น เราก็คิดว่าเออ มันดีขึ้นมันจะหายแล้วสิก็อดทนมาจน เมื่อวานนะคะ คือในช่วงของเมื่อวาน ช่วงบ่ายเนี่ย คือตัวร้อนสูงมาก ตัวร้อนมาก แล้วก็ไอ ก็เลยแบบ กับมีอยู่สองจิตสองใจว่าเอ๊ะสิไปหาหมอดีบ่หรือว่า หรือว่าสิอั่น แสดงให้ได้เนาะก็ตัดสินใจก็ก็ก็มางาน แต่ว่าก็มีการปรับเปลี่ยนสคริปต์กันสักนิดนึง เพราะว่าพี่บอยเองก็ไม่ไม่ไหวเลย เวียนหัวแล้วก็ตัวร้อนมาก ค่ะ หนูก็คิดว่าหนูไม่ได้เป็นอะไรนะ หนู หนูไม่รู้แหละว่าว่ามัน แต่ก็รู้สึกอยู่ว่าก็ตัวลุมๆอยู่ แต่ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดว่าจะมีไข้เลย แล้วก็ไม่ได้กินยาแก้ไข้ แต่พอไปวัดไข้ก็ ก็มีไข้ สามสิบแปด เกือบเกือบเท่ากันกับพี่บอย พี่บอยนี้ก็โอ้ สูงมากไข้สูง ก็ไปเอ็กซเรย์ปอดนะคะ เพราะว่าไอ ก็โทรหาพี่บี ให้พี่บีเช็คห้องเตรียมห้องไว้ก่อน ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
เดี๋ยวผมจังสิสรุป ก็ก็เพิ่งตัดไปสองมือเนาะอืม ครับ ใครอยู่
เข้าเลย แต่ก็ดีขึ้นแล้วแบบดีใจเพราะว่าเราเราเซาคิงฮอนแล้ว
แต่ว่ามันก็แบบอาการเบลอร์ยา ยามันกลุ่มไหมครับมันก็สิเป็นเบลอๆจักหน่อย เสียงก็ยังบ่ทันได้มาแบบพลังมันบ่มีไหมครับ
เมื่อวานนี่บ่มีเสียงเลยเด้พี่น้อง
คือร้องไปร้องฮ้องเพลงไปก็บ่น่าฟังแล้วมันก็ขายหน้าซื่อๆจำเป็นที่ต้องตัดสคริปต์ออก
เรา อืม
ทีนี้ผมก็ต้อง อ่าอยาก อยากขอกลับไปขอโทษเจ้าภาพทั้งสองงานเนาะทั้ง
ค่ะ
ทั้งงานมื้ออยู่อำเภอเมืองที่เฮาฝนตก
ค่ะ
แล้วก็งานของมื้อคืนมันกุดดูนะครับมันเป็นสุดวิสัยอีหลีแบบความเจ็บความเป็นเนาะเฮาก็บ่คิดว่ามันสิมา เป็นแบบนี้ปกติผมผมไข้อะ ลำมานี่ก็ไข้ก็เคยไข้อยู่แต่ว่าก็บ่เคย บ่เคยไข้ถึงขนาดต้อง ต้องได้ ต้องต้องได้เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่ผ่าตัดมาตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลตอนที่มีการผ่าตัดตอนนั้น
อืม
หลังจากนั้นมาเป็นไข้แล้วก็คือ เป็นหนักทุกรอบเลยได้เข้าโรงพยาบาลแต่ว่าก็ประมาณปีละเทื่อ ปีที่แล้วก็ได้มานอนนำกันคือกันอยู่โรงพยาบาล
อืม
ช่วงนี้ล่ะช่วงปลายปีต้นปีคาบลูกคาบดอก
มันนั่นอยู่นำกันเนาะ มันก็เลยติด ติดกัน
เมื่อคืนนี่ก็ คนก็หลายครับแต่ว่าก็ ก็เข้าใจอยู่พี่น้องก็สิผิดหวังอยู่แต่ว่าก็เฮ็ดจั่งใดอะครับแม่นแม่นแสดงไปมันก็บ่น่าเบิ่งน่าฟังคือเก่าแต่ว่าลูกน้องทีมงานของพวกเราทุกคนก็เต็มที่แอนก็เต็มที่เมื่อคืนนี้แอนก็เฮ็ดหน้าที่เป็นหัวหน้าวงเต็มรูปแบบเลยจนจนฮอดช่วงเปิดฉากช่วงลำครับบัดทีนี้ก็ต้องได้มาหาหมอ ด่วนแบบคือไข้มันสูงแรงนะครับแล้วมันหนาวสะบั้นปวดหัว สามสี่มื้อที่ไข้ก็คิดว่ากินยาพารามันสิเซาเนาะเพราะว่าแต่กี้น่ะคือ ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ผมสิบ่หาหมอเลยก็กินยาพารามันก็เซา แต่ว่า ปรากฏว่ามันเป็นไข้สายพันธุ์บีครับ มันมียาของมันเฮากินพารามันบ่หาย อืมก็เลยมาถืกยาอยู่โรงพยาบาลราชพฤกษ์ก็ไข้แน่ครับเมื่อคืนก็มานอนจงประมาณตีสามหมอก็ฉีดยา เหงื่อแตก กินยาพารายังคือเก่าอยู่มื้อวานมื้อก่อนนี่
อืม
ครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนำครับ
เจอฝน
ฝนตกเราก็ต้องลำเนาะจั่งซี้แหล้ว
ด้วย ตากฝนตากหยังนำ
แต่เจ้าของบ่มีเสียงตันดังเลยเดะ
ฮะ
เจ้าของบ่มีเสียงตันดังเลย
มีแล้วไกลแล้ว <laughs>
อันนี้อาจสิเป็นต่อผมก็ได้ แต่ว่าคือคือเขาว่าผู้ใดเป็นแล้วมันสิบ่เป็น
ขอบคุณพี่ชอนัทค่ะ ขอบคุณขวัญค่ะหอยทรงหอยเศร้า มันกะ ธรรมดาเนาะ มันเฮาเฮาเฮ็ดงานเฮากับมันก็เป็นสิ่งที่ต้องเจอแล้วยิ่งเฮาเฮ็ดงานซุมื้อนำอะค่ะ เฮาก็ดูแลเจ้าของดีที่สุด เราอะถือว่าดูแลตัวเองดีมากๆเลย แต่มันก็มีบ้างที่มันไม่ไหวแล้วก็ ก็ต้องแอดมิดเข้าไปหาหมอบ้างเป็นธรรมดา แล้วก็ต้องมีตัวช่วย ก็ขอบคุณ โรงพยาบาลราชพฤกษ์นะคะ คือตัวยาคุณหมอก็ ก็สิถึงยาเพิ่นอยู่ล่ะ จังเซา พอฉีดแล้วก็คือแบบเหงื่อออก
เหงื่อแตกเลยครับ
เหงื่อแตกออกเลย